อันแรกคือเชื่อฟัง อันที่สองคือเลี้ยงแกะ ภาษารักที่สามคืออะไรครับ อันนี้คือโดนใจพระเจ้ามากเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ภาษารักของพระเจ้าคือรักจึงยอมเสียสละสิ่งที่พระองค์รัก ฟังกันดีนะครับ พระเจ้ารักมนุษย์จึงยอมเสียสละผู้ที่พระองค์รักที่สุดก็คือพระเยซูกับเรา การที่พระองค์ให้พระบุตรที่พระองค์รักที่สุดกับเราเป็นภาษาคือรักนะมนุษย์ อาเมน แปลว่าอีกหนึ่งภาษาที่เราจะสามารถสำแดงไม่ใช่แค่เอาปากพูด แต่เป็นภาษาหลักที่เราบอกรักพระเจ้าคือ การที่คุณยอมเสียสละสิ่งที่เรารัก และให้กับพระเจ้าคืนเราปรบมือให้คนที่รักพระเจ้าฮาเลลูยา แปลว่าเวลาเราถวายทรัพย์ แปลว่าเราถวายแรงในการรับใช้ ถวายเวลาของต้องลางานต้องยอมเสีย เงินเดือน ในวันนั้น เราอาจจะดูเป็นแค่งานรับใช้ธรรมดาแต่ภาษาที่อยู่เบื้องหลังพระเจ้าบอกว่าคนคนนี้เขารักเรา คนคนนี้เขายอมทิ้งบาปนั้นที่เขาเสพติดคนคนนี้เขายอมทิ้งความฝันที่เราไม่ชอบและให้ความฝันเรามีชีวิตผ่านเขา สัญญา ที่พระเจ้าได้ให้ไว้กับผู้ชายคนเดียวนั้น ตอนนี้ตกลงมาและเป็นพระพรลงมากระจายสู่คนทั่วโลก จริงๆคือสัญญาแห่งการแลกลูกกัน พระเจ้าตั้งพระทัยของพระองค์ตั้งแต่ก่อนก่อร่างสร้างโลกว่าพระองค์จะส่งพระบุตรของพระองค์มาเกิดและไปตายที่ภูเขาโมริยา พระเจ้าต้องการหามนุษย์สักคนหนึ่งที่ใจถึงและรักพระองค์แบบนั้นคืนเหมือนกัน พระองค์ไปเจอผู้ชายที่ชื่อว่าอับราฮัมอับราฮัมแต่พระเจ้าไม่ได้ไม่ได้เปิดเผยว่าอีกสองสามพันปีลูกของพระองค์จะมาตายที่ภูเขาลูกเดียวกันแต่พระเจ้าบอกอับราฮัมเอาลูกของเจ้าที่เจ้ารอคอยมาให้เราได้ไหม อับราฮัมให้ไหมครับ เอาขึ้นไปให้ไหมครับ พระเจ้าบอกว่านี่แหละคือเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว คนจะแต่งงานกันเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวไม่ใช่แค่เจ้าบ่าวรักเจ้าสาวเท่านั้นแต่เจ้าสาวต้องรักเจ้าบ่าวสุดใจ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนการยอมเสียสละสิ่งที่รักพิสูจน์ว่าท่านรักพระเยซู พระเจ้าเลยบอกอับราฮัมเอาลูกมาให้เราได้ไหม แต่พระเจ้ายังไม่เผยไตนะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะส่งลูกของเรามาตายกับพงพันธุ์ของเจ้า บนภูเขาลูกเดียวกัน การที่อับราฮัมจูงอิสอัคขึ้นมาแล้ววางอิสอัคบนแท่นบูชา ตอนนั้นอับราฮัมกำลังจะฟันลูกตัวเองพระเจ้าบอกอย่าเรามีเราเตรียมเราเตรียมเครื่องบูชาไว้สำหรับเจ้า แต่ครั้งนั้นเป็นครั้งที่พระเจ้าไม่สามารถลืมสัญญารักครั้งนั้นได้ เห็นไหมว่าประชากรของพระเจ้าดื้อโมเสสอ้างอับราฮัมเมื่อไหร่พระเจ้ากลับพระทัยไม่ลงโทษ เพราะพระเจ้าถูกสะกิดหัวใจ พระเจ้าถูกครอบครองหัวใจ ผ่านภาษารักของผู้ชายที่ชื่อว่าอับราฮัม ผมรักลูกของผมนะ อับราฮัมบอกแต่ถ้าพระองค์ต้องการลูกมอบสิ่งที่ลูกรักที่สุดให้กับพระองค์ เราปรบมือกับความรักของพระเจ้ากับมนุษย์ ฮาเลลูยา ฉะนั้นการถวายหรือการยอมสละ เป็นภาษารักภาษาที่สามใครที่เข้าใจให้บอกว่าอาเมน ใครที่เข้าใจให้บอกว่าอาเมน